สวัสดีครับ พบกับ KruKrit สอนแบบฝึกเลขป.1 คำชี้แจง วิดีโอคลิปนี้จัดทำเพื่อช่วยเหลือผู้ปกครองสอนเด็กทำแบบฝึกหัด ห้ามลอกโดยไม่คิด แต่ต้องเรียนรู้พร้อมทำแบบฝึกหัดไปด้วยกัน ครูเป็นกำลังใจให้ผู้ปกครองและเด็กทุกคนครับ แบบฝึกหัด 5.10 การหาค่าของตัวไม่ทราบค่า ในหน้า 143 144 145 ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันเลยครับ การหาค่าของตัวไม่ทราบค่า เด็กๆ ก่อนอื่นเด็กๆยังจำสูตรที่คุณครูเคยให้ไว้ได้หรือไม่ครับ ตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวตั้งโจทย์บวกคิดลบ ถูกไหมครับ ตัวไม่ทราบค่าโจทย์ลบคิดบวก ตัวไม่ทราบค่าเป็นบวกคิดลบ ตัวไม่ทราบค่าเป็นลบคิดลบเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นสูตร 4 ข้อนี้เด็กๆต้องท่องจำให้แม่นนะครับ ว่าเรามีวิธีในการหาคำตอบของตัวไม่ทราบค่าอย่างไรนะครับไปดูตัวอย่าง 14 บวกตัวไม่ทราบค่าเท่ากับ 20 ก่อนอื่นเชื่อมความสัมพันธ์ของตัวที่เราทราบค่าแล้วคือ 14 กับ 20 ก่อนถูกไหมครับ ปรากฏว่าตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวบวกคิดลบ ดังนั้นเอา 20 ลบด้วย 14 แต่วิธีการคิดลบนั้นเราจะเริ่มจากเลขน้อยๆก่อนถูกไหมครับ เริ่มจาก 14 นับต่อไปอีกกี่ครั้งนะครับ ถึงจะได้คำตอบเป็น 20 เด็กๆเอามือขึ้นมานะครับ นับไปพร้อมๆกับครูนะครับ 14 แล้ว 15 16 17 18 19 20 ได้คำตอบเป็น 6 ถูกไหมครับ เริ่มจาก 14 นับต่อไป 6 ครั้ง ได้คำตอบเท่ากับ 20 หลังจากนั้นเราก็เอา 6 มาแทนค่าคำตอบของตัวไม่ทราบค่า ดังนั้น 14 บวก 6 เท่ากับ 20 หลังจากที่เราหาคำตอบมาได้แล้ว คุณครูแนะนำเด็กๆให้ตรวจทานคำตอบด้วยว่าเราได้คำตอบมาถูกต้องหรือไม่นะครับ โดยการหาคำตอบจากตัวไม่ทราบค่าที่ได้นะครับ โดยคิดบวกอีกรอบหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเอา 14 ไว้ในใจชูมือขึ้นมาอีก 6 นับต่อจาก 14 เป็น 15 16 17 18 19 20 เป็นยังไงครับเด็กๆได้คำตอบมาถูกต้อง เราจึงจะมั่นใจได้ว่าคำตอบที่เราหามาได้นั้นเป็นคำตอบที่ไม่ผิดแน่นอนนะครับอยากให้เด็กๆได้ตรวจทานคำตอบแบบนี้ด้วยทุกๆข้อนะครับ ข้อ 1.1 5 บวกตัวไม่ทราบค่าเท่ากับ 13 ก่อนอื่นเด็กๆต้องทำอย่างไรก่อนนะครับ ถูกต้องนะครับ ทำการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่าง 5 กับ 13 ตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวบวกคิดวิธีลบถูกไหมครับ ดังนั้นเราก็จะเริ่มจาก 5 นับต่อไปอีก กี่ครั้งนะครับ จึงจะครบ 13 วิธีลบเอาเลขน้อยไว้ในใจนะครับ นับต่อจาก 5 ไปหา 13 5 แล้ว 6 7 8 9 10 11 12 13 ได้มาทั้งหมด กี่นิ้วนะครับเด็กๆ คำตอบคือ 8 นิ้วถูกไหมครับ 8 นิ้วก็คือ 8 ครั้ง นะหลังจากนั้นเอาเลข 8 ไปแทนค่าคำตอบของตัวไม่ทราบค่า ดังนั้น 5 บวก 8 เท่ากับ 13 เราไปตรวจทานคำตอบดูนะครับว่าใช่หรือไม่นะครับ 5 บวก 8 เอาเลขอะไรไว้ในใจครับ เอา 8 ไว้ในใจชูมือขึ้นมาอีก 5 นับต่อจาก 8 เป็น 9 10 11 12 13 เป็นยังไงครับ เราเก็บนิ้วของเราได้ครบหมด ได้คำตอบตรงกัน อย่างนี้เราจึงมั่นใจได้ว่าคำตอบที่เราหามาได้นั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ข้อ 1.2 ตัวไม่ทราบค่าบวก 9 เท่ากับ 12 เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่าง 9 กับ 12 ปรากฏว่าตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวตั้งโจทย์บวกคิดลบถูกไหมครับ นั่นคือเอา 12 ลบด้วย 9 เริ่มจาก 9 นับต่อไปกี่ครั้งครับ จึงจะครบ 12 เด็กๆเอานิ้วขึ้นมานะครับ เอา 9 ไว้ในใจ นับต่อให้ถึง 12 9 แล้ว 10 11 12 ได้มากี่นิ้วครับเด็กๆ ถูกต้องนะครับ ได้มา 3 นิ้ว 3 นิ้วก็คือ 3 ครั้งถูกไหมครับ นะแล้วเอา 3 มาแทนค่าคำตอบของตัวไม่ทราบค่า ดังนั้น 3 บวก 9 เท่ากับ 12 ไปตรวจทานคำตอบกันนะครับ เอา 9 ไว้ในใจชูมือขึ้นมาอีก 3 นับต่อจาก 9 เป็น 10 11 12 ได้คำตอบครบถูกต้อง ดังนั้นจึงมั่นใจได้ว่าคำตอบที่เราหามาได้นี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ข้อ 1.3 12 บวกตัวไม่ทราบค่าเท่ากับ 17 ทำอย่างไรก่อนนะครับเด็กๆ เชื่อมความสัมพันธ์นะระหว่าง 12 กับ 17 เพื่อหาคำตอบของตัวไม่ทราบค่า ตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวบวกคิดวิธีลบถูกไหมครับ เริ่มจาก 12 นับต่อไปกี่ครั้งนะครับ เอาเลข 12 ไว้ในใจนับต่อให้ถึง 17 12 แล้ว 13 14 15 16 17 ได้คำตอบมา 5 นิ้ว 5 นิ้วก็คือ 5 ครั้งถูกไหมครับ เอาจำนวนครั้งไปแทนค่าคำตอบของตัวไม่ทราบค่า ดังนั้น 12 บวก 5 เท่ากับ 17 ไปตรวจทานคำตอบดูสิครับว่าใช่หรือไม่ เอา 12 ไว้ในใจ ชูมือขึ้นมาอีก 5 นับต่อจาก 12 เป็น 13 14 15 16 17 เป็นไงครับเด็กๆ ครบพอดีถูกต้องใช่ไหมครับ เราจึงมั่นใจได้ว่าข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ข้อ 2 เติมตัวเลขแสดงจำนวน 2.1 16 ลบตัวไม่ทราบค่าเท่ากับ 7 เด็กๆ เป็นไงครับ เมื่อเราพิจารณาความสัมพันธ์นะของตัวที่ทราบค่าคือ 16 กับ 7 แล้วปรากฏว่าตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวลบคิดวิธีลบถูกไหมครับ ถ้าเราใช้นิ้วก็ทำได้เหมือนกับที่เราทำในข้อที่ 1 ที่ผ่านมา แต่ขณะนี้เขาไม่ได้ให้เราใช้นิ้วนะครับ เป็นการหาคำตอบโดยใช้เส้นจำนวนถูกไหมครับ เด็กๆยังจำเรื่องเส้นจำนวนได้ไหมครับ ดังนั้นจากโจทย์ข้อนี้ตัวตั้งคือ 16 นั่นคือเส้นจำนวนแรกจากเลข 0 ไปหาเลขอะไรเอ่ย หลังจากนั้นตัวลบคือนับถอยกลับลงมานะครับ กี่ครั้งไม่ทราบ ทราบแต่เพียงว่าผลลบคือ 7 เพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไรนะครับ เมื่อเราใช้เส้นจำนวนลบนับถอยหลังกลับมาให้ถึงเลข 7 เนี่ย เด็กๆจะนับได้กี่ครั้ง นั่นคือคำตอบ คุณครูจะใช้วิธีการจับเวลาและจะมีเสียงเตือนนะครับว่าครบ กำหนดเวลาแล้วเด็กๆลองทำเองก่อนนะครับ ให้เวลา 1 นาที ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ เด็กๆค่อยๆคิดนะครับ ลองทำไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆทำนะครับ คุณครูไม่ได้เร่งเด็กๆนะครับ เพียงแต่ว่าอยากจะให้เด็กๆลองสำรวจตัวเองดูว่าเวลา 1 นาทีนั้นเรามีความสามารถในการทำหรือไม่นะครับ ขณะนี้ยังเหลือเวลาอยู่อีก 30 วินาทีนะครับ ยังทำไปได้เรื่อยๆนะครับ ใจเย็นๆครับ ค่อยๆคิดนะครับ ฝึกทำด้วยตนเองบ้าง เหลือเวลาอีก 9 8 7 6 5 4 3 2 1 สัญญาณเตือนหมดเวลาครับเด็กๆคุณครูเฉลย ตรงกับที่เด็กๆทำหรือไม่ครับ ตัวตั้งเริ่มจาก 0 ไปหา 16 ถูกไหมครับ เส้นจำนวนลบ เดินถอยกลับมาหาเลข 7 ดังนั้นเราจะนับเส้นจำนวนลบได้กี่จำนวนเด็กๆลองช่วยกันนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 คำตอบคือ 9 เป็นเส้นจำนวนลบหรือเป็นตัวลบนั่นเอง ยากไหมครับเด็กๆ ดังนั้นข้อนี้ 16 ลบ 9 เท่ากับ 7 13 ลบ ตัวไม่ทราบค่าเท่ากับ 8 เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่าง 13 กับ 8 ปรากฏว่าตัวไม่ทราบค่าเป็นลบคิดลบ ถูกไหมครับ ดังนั้นเราต้องมาหาคำตอบโดยใช้เส้นจำนวนเด็กๆลองสร้างเส้นจำนวนด้วยตนเองนะครับ ถ้าพร้อมแล้วครูจะเริ่มจับเวลานะครับ พร้อมแล้วเริ่มครับ ค่อยๆ คคิดนะครับทำไปเรื่อยๆ อย่าลืมก่อนอื่นสร้างเส้นจำนวนที่เป็นตัวตั้งก่อน แล้วค่อยสร้างเส้นจำนวนที่เป็นตัวลบ นั่นก็คือเส้นจำนวนที่เดินถอยหลังกลับมาจนถึงจำนวนที่เป็นผลลบนะครับ และนับเส้นจำนวนนั้นว่านับได้กี่ครั้งนะครับ จึงเป็นคำตอบ เหลือเวลา 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 หมดเวลาครับ เป็นไงครับเด็กๆทำทันไหมครับ ลองมาดูเฉลย ตรงกันกับที่เด็กๆทำหรือไม่ครับ เส้นจำนวนที่เป็นตัวตั้งเริ่มจาก 0 ไปหา 13 ถูกไหมครับ และเส้นจำนวนที่เป็นตัวลบเดินถอยหลังกลับมาหาผลลบคือเลข 8 เมื่อนับจำนวนครั้งของเส้นจำนวนที่เป็นตัวลบนับได้กี่ครั้งนะครับ 1 2 3 4 5 เพราะฉะนั้นตัวลบคือ 5 ดังนั้น 13 ลบ 5 เท่ากับ 8 เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เด็กๆทำได้เหมือนกับของคุณครูไหมครับ ถ้าทำได้เก่งมากครับ ข้อ 2.3 นะครับ 20 ลบตัวไม่ทราบค่าเท่ากับ 16 เหมือนเดิมครับ เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่าง 20 กับ 16 เพื่อหาคำตอบของตัวไม่ทราบค่า ตัวไม่ทราบค่าเป็นลบคิดวิธีลบ ดังนั้นเอา 20 ลบด้วย 16 โดยใช้เส้นจำนวน เช่นเดียวกันครับ คุณครูให้เด็กๆลองทำเองก่อน โดยให้เวลาเด็กๆ 1 นาที ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ ค่อยๆคิดนะครับเด็กๆ ถ้าเด็กๆทำอะไรด้วยตนเองฝึกฝนแบบนี้บ่อยๆนะครับ แล้วก็จะเกิดความเข้าใจและเกิดทักษะนะครับ หลังจากนั้นเด็กๆก็จะกลายเป็นคนเก่งนะครับ นี่คือเหตุผลทำไมคุณครูต้องจับเวลาและยังไม่เฉลยนะครับ เหลือเวลา 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาแล้ว ข้อนี้ทำทันไหมครับ ดูเฉลย เส้นตัวตั้งเริ่มจาก 0 ไปหา 20 ถูกไหมครับ แล้วนับถอยกลับมาหาผลลบคือ 16 เมื่อนับจำนวนครั้งของตัวลบได้กี่จำนวนนะครับ นับ 1 2 3 4 ดังนั้น ตัวลบคือ 4 นะครับ ข้อนี้ 20 ลบ 4 เท่ากับ 16 นั่นเอง ยากไหมครับ ข้อต่อไป 2.4 15 ลบด้วยตัวไม่ทราบค่าเท่ากับ 4 ทำอย่างไรก่อนนะครับเด็กๆ เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่าง 15 กับ 4 เพื่อหาตัวไม่ทราบค่า ตัวไม่ทราบค่าเป็นลบคิดวิธีลบถูกไหมครับ อ้าวใช้เส้นจำนวนอีกเหมือนเดิมนะครับ เด็กๆ คุณครูให้เวลา 1 นาทีพร้อมแล้วทำเองก่อนนะครับ เริ่ม ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆคิด ลากเส้นจำนวนให้สวย แล้วอย่าลืมหัวลูกศรของเส้นจำนวนด้วย อย่าทำหัวลูกศร โตๆนะครับ เอาหัวลูกศรเล็กๆก็พอ ไม่งั้นมันจะไม่สวยนะครับ เหลือเวลา 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เป็นไงครับ หมดเวลาแล้ว 1 นาที เด็กๆดูเฉลย ตรงกับที่เด็กๆทำหรือไม่ครับ เส้นตัวตั้งเริ่มจาก 0 ไปหา 15 ซึ่งเป็นตัวตั้งถูกไหมครับ แล้ว เส้นตัวลบเดินถอยกลับมาหาผลลบคือเลข 4 ดังนั้นเราจะนับจำนวนครั้งนะครับที่เป็นตัวลบได้กี่ครั้งนะครับเด็กๆมาช่วยกันนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ดังนั้นตัวลบเท่ากับ 11 ถูกไหมครับ 15 ลบ 11 เท่ากับ 4 นั่นเอง นี่คือวิธีการหาคำตอบจากเส้นจำนวน ยากไหมครับเด็กๆ ต่อไป ข้อ 3 แสดงวิธีหาคำตอบ ก่อนอื่นเด็กๆไปดูตัวอย่างก่อนนะครับว่าเขาให้เราทำอย่างไรนะครับ คุณครูเคยพูดแล้วว่าตัวอย่างมีความสำคัญในการหาคำตอบแต่ละครั้งนั้นเราต้อง ทำความเข้าใจกับตัวอย่างก่อนว่าเขาให้เราทำอะไรนะครับเมื่อเข้าใจแล้วค่อยลงมือทำแบบฝึกหัดนะครับ จากตัวอย่าง ตัวไม่ทราบค่าบวก 9 เท่ากับ 15 เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่าง 9 กับ 15 ข้อนี้ตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวตั้งโจทย์บวกคิดลบถูกไหมครับ หาคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ ดังนั้น เอา 15 ลบด้วย 9 ก็จะได้คำตอบเท่ากับ ตัวไม่ทราบค่าถูกไหมครับ วิธีคิด ทำอย่างไรนะครับเอา 9 นับต่อให้ถึง 15 เด็กๆลองทำมือตามนะครับ เอา 9 ไว้ในใจนับต่อให้ถึง 15 9 แล้ว 10 11 12 13 14 15 ได้คำตอบมา เท่าไหร่ครับ คำตอบคือ 6 ถูกไหมครับ เราเอา 6 ไปแทนค่าคำตอบของตัวไม่ทราบค่าดังนั้น 6 บวก 9 เท่ากับ 15 ยากไหมครับเด็กๆนี่คือวิธี ในการทำแบบฝึกหัดในหน้านี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มทำข้อ 3.1 กัน ตัวไม่ทราบค่าบวก 6 เท่ากับ 20 สร้างความสัมพันธ์ระหว่าง 6 กับ 20 ตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวตั้งโจทย์บวกคิดลบถูกไหมครับ ดังนั้นหาคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ เราจะต้องสร้างบรรทัดแรกออกมาก่อนโดยนำเห็นไหมครับ 20 ลบ 6 มาเขียน เป็นประโยคสัญลักษณ์ นะครับ หลังจากนั้นไปหาคำตอบนะครับของตัวไม่ทราบค่านี้ 6 นับต่อให้ถึง 20 เด็กๆลองมาดูซิว่าเราจะนับได้อย่างไรนะครับ เด็กๆพร้อมเอามือของเด็กๆขึ้นมาครับ 6 แล้ว 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 อ้าว นิ้วเราหมดแล้ว แล้วเราจะทำอย่างไรต่อไปครับ ได้มา 10 นิ้วแล้ว คุณครูมีเทคนิควิธีการให้เด็กๆนะครับ เราจะเอา 10 นิ้วนี้เก็บลงไปก่อนนะครับ โดยคุณครูจะพลิกกลับมาแบบนี้นะครับ 10 นิ้วเก็บลงไปก่อนนะจำเอาไว้ว่าตอนนี้เรามีอยู่แล้ว 10 นิ้วถูกไหมครับ นับต่อจากเมื่อกี้ 16 เป็น 17 18 19 20 ได้มาอีกกี่นิ้วนะครับ ได้มาอีก 4 นิ้วถูกไหมครับ ดังนั้น 10 นิ้วกับอีก 4 นิ้วก็คือ 1 10 กับ 4 มีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ คำตอบคือ 14 ถูกไหมครับ ดังนั้น 20 ลบด้วย 6 เท่ากับ 14 แล้วเราก็นำเลข 14 ไปแทนค่าคำตอบของตัวไม่ทราบค่า นั่นก็คือตัวตั้ง ที่เราต้องการคำตอบตั้งแต่แรกถูกไหมครับ ดังนั้น 14 บวก 6 เท่ากับ 20 เด็กๆลองตรวจทานคำตอบดูนะครับ เอา 14 ไว้ในใจชูมือขึ้นมาอีก 6 นับต่อจาก 14 เป็น 15 16 17 18 19 20 ได้คำตอบตรงกัน แบบนี้จึงมั่นใจได้ว่าคำตอบที่เราหามาได้เป็นคำตอบที่ถูกต้องถูกไหมครับ 3.2 ตัวไม่ทราบค่าลบ 5 เท่ากับ 14 เราสร้างความสัมพันธ์ระหว่าง 5 กับ 14 เพื่อหาคำตอบของตัวไม่ทราบค่า ตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวตั้งโจทย์ลบคิดบวกถูกไหมครับ หาคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ บรรทัดแรกเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ว่าอย่างไรนะครับ เด็กๆ ถูกต้องนะครับนำความสัมพันธ์ที่เราสร้างเอาไว้คือ 5 กับ 14 มาเขียน นั่นก็คือวิธีคิดหาคำตอบของตัวไม่ทราบค่านี้ 14 บวก 5 เท่ากับตัวไม่ทราบค่า หลังจากนั้นเราก็จะหาคำตอบของข้อนี้ว่าได้คำตอบเท่าไหร่เอาเด็กๆ เอา 14 ไว้ในใจ ชูมือขึ้นมาอีก 5 ถูกไหมครับ นับต่อจาก 14 เป็น 15 16 17 18 19 ครบแล้วได้คำตอบเท่ากับ 19 ถูกไหมครับ นี่คือสิ่งที่เรานับไว้ได้ 19 หลังจากนั้นนำ 19 ที่เราหาคำตอบได้ไปแทนค่าคำตอบของตัวไม่ทราบค่าที่เป็นตัวตั้ง ดังนั้น 19 ลบ 5 เท่ากับ 14 ถูกต้องไหมครับเด็กๆ ลองไปตรวจทานคำตอบดูนะครับ โดยใช้นิ้ว 19 ลบ 5 ทำอย่างไรนะครับ เอา 5 ไว้ในใจ นับต่อให้ถึง 19 5 แล้ว 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 เก็บนิ้ว อย่าลืมนะครับ จำเอาไว้ว่าได้มาแล้ว 10 นะครับ นับต่อเป็น 16 17 18 19 ดังนั้น 1 10 กับอีก 4 หน่วย เป็นคำตอบเท่ากับ 14 ตรงกันใช่ไหมครับ นี่ก็คือวิธีการหาคำตอบนะ โดยการใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ เป็นยังไงครับเด็กๆ ยากไหมครับ แล้วเด็กๆอย่าลืมหมั่นฝึกฝนอยู่เป็นประจำนะครับ พบกันใหม่กับแบบฝึกต่อไป สวัสดีครับ